ฉัน คิดคำหนึ่ง เหตุการณ์ซึ่งผ่านพ้นมา ฉัน เฝ้าไถ่ถามหา วันเวลา ที่เปลี่ยนแปลงไป มีใคร บ้างไหม ได้ทบทวน เวลา มีใคร ถามหา เหตุการณ์ที่ผ่านไป มีใคร สักคน สักคน ที่จริงใจ บอกกล่าวความห่วงใย ของวีรชน วัน ฟ้ามนมอง ร่วมเรียกร้องประชาธิปไตย ให้วัน ฟ้าสดใส พื้นธงชัย ได้โบกโบย โบกโบยโบกหิน โบยบินสู่เสรี ที่ร่างกายพลีใจ พลีชีพให้มวลชน ให้ความเป็นธรรม ดำรงอยู่ในสังคม วันนี้ผู้คนหลงลืมเลอะเลือน หลับอยู่ในความฝันอันสดใส ปีกเสรียังยิ่งใหญ่อยู่เสมอ คนอยู่หลังยังลำพึงคิดถึงเธอ หยาดน้ำตาล้นเอ่อหรืออิ่มใจ สถิตทิพย์อยู่ในวิมานสถาน ดอกไม้บานประดับยุคสมัย กงล้อประวัติศาสตร์อาจเปลี่ยนไป แต่วิญญาณแห่งไทยเธอทรนง เธอโบกโบยพอพิน โบยบินสู่เสรี ที่ร่างกายที่ใจ ที่ชีพให้มวลชน เธอล่องลอยในสายลมเธอชื่นชมความดีงามยังขับขานบทเพลงสู่เสรี เธอบอกไป ขอพิน โบยบินสู่เสรี ที่ร่างกายเธอพลีใจ พลีชีพให้มวลชน เธอล่องลอยในสายลม เธอชื่นชมความดีงามยังขับขานบทเพลงสู่เสรี
ไม่มีเขาบอกหาไม่ เนี่ยหาไม่ อ่าได้ได้ได้เอาเพลงนี้แล้วกัน คนใต้ร้องอยู่เหมือนกัน แต่คนใต้เป็นหวัดวันนี้ แอร์เย็นเหลือเกินพี่ ดูดูดูดูเธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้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  รักกันชอบกันก็หลายวันอยู่ ดีดีจู่จู่เธอก็จากไป ข้าวของเครื่องใช้ก็ยังดูดี ไอ้เสื้อยืดนะสิที่มันหายไป ฉันเก็บเงินต่อแถวซื้อทุกชุด ไอ้ตัวชัยราชวัฒน์ก็หายไป
โอ้ยมันเอาตัวโปรดไปเลยเหรอ
เอาข้าวของเงินทองฉันจะไม่ว่า เสื้อไข่บูติกเลยเอาไปมีไม่รู้กี่รุ่นเข้าไป
<laughs> ลายใหม่หรือเปล่า
ดู ดูดูดูเธอทำเห็นลายแล้วหนาวจริงๆเยอะทำไมถึงทำกับฉันได้ครับ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ กลับมาเธอคนดีฉันยังรออยู่ ใครจะสวยใครจะรู้ช่างเขาปะไล ฉันมีใจรักชาติเธอก็รู้ไม่งั้นไม่ไม่อยู่ถึงตอนนี้หรอกรู้ก็รู้ว่ารักชาติจนหมดใจ นกหวีดอันเดียวที่ให้คงไม่มีค่าโอ้ลงกรยากไหม
เหรอ
เอาโปรดจงเก็บไว้เถอะนะอย่าทำลาย ในเมื่อฉันมีเธอเธอมีฉัน เส้นทางสู่ฝันคงจะไม่ไกล ดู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 เธอทำใครทำพี่ไก่ ทำไมยิ่งลักษณ์ทำเราได้
ทำทั้งปีทั้งชาติเลย
ดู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 เธอทำ ทำไมยิ่งลักษณ์ทำเราได้เอาแต่แดะแดะทำไมวะ ใครไปปลุกพี่คนนั้นขึ้นมาเต้นอีกแล้ว เต้นท่าเดียว ฮึบ
เขาเต้นอย่างสุขุม นุ่มลึก
ดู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 มันทำเด็ก ทำไมยิ่งลักษณ์ทำเราได้ ดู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 เเธอทำ ทำไม อะทำเราได้ รักกันชอบกันก็ได้วันอยู่ไปชอบสาวหมู่บ้านลาดพร้าวก็ดีดีจู่จู่เจ้าก็จากไป ข่าวของเครื่องใช้ก็ยังดูดี เฮ้ย นกหวีดตะเสียที่มันหายไป
ตัวไหนตัวไหน
ตัวใสๆเก็บเงินต่อแถวซื้อทั้งชุด
เฮ้ย
พังนี้ไม่ค่อยต้องต่อละแถวยาว ไอตัวเก่าสุดก็ยังเอาไป
ว้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ข้าวของเงินทองจะไม่ว่า
ไม่ว่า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 
นกหวีดสายฟ้าอย่าเอาไป
ว้า
ดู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 เธอทำเดี๋ยวไม่มีเป่าไล่รัฐบาล ทำไมยิ่งลักษณ์ทำเราได้เออ ดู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 เธอทำนกหวีดอยู่ไหนนกหวีดทำไมยิ่งลักษณ์ทำเราได้ขอเสียงนกหวีดหน่อยเว้ยดูดูดู
ดูเธอทำ
นกหวีดดังๆทำไมยิ่งลักษณ์ทำเราได้ ดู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 มันทำสิ ทำไมยิ่งลักษณ์ทำเราได้ ดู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 เธอทำให้มานอนกลางดินแล้วให้มากินกลางทรายทำไมยิ่งลักษณ์ทำเราได้ย้ายมาก็หลายเวทีแล้ว ดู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 เธอทำไม่ยอมบอก ทำไมยิ่งลักษณ์ทำเราได้ โอ้ย นกหวีดหายยังไม่พอเสื้อยืดจะมาหายอีก
อะไรมันหายก่อนกัน เสื้อก่อนหรือนกหวีดก่อน
หายพร้อมกัน
หายพร้อมกัน
ไปไปทั้งคู่เลย
นี่ถ้าหมวกมีขนนกหายเป็นเรื่องเลย
โอ้โหพี่เอ้ย
เกาขนไก่งวงแทนเลย
สวัสดีทางบ้านอีกรอบนะครับ
ครับ
อ่ะเป็นช่วงท้ายๆกับวงราชดำเนินนะครับ
ราชดำเนินลำลึก
ฝากอัลบั้มชุดสามไว้ด้วยนะครับใกล้คลอดเต็มทีแล้ว
ตอนนี้อยู่ที่ mix เสียง
ครับ
วันนี้คน mix ไม่ให้มาคือพี่บอย ให้อยู่ที่บ้าน
เร่งงานให้เสร็จ
ครับ
สงกรานต์นี่ทันไหมพี่
สงกรานต์ไม่ทันแล้วครับ
ไม่ทัน
เนื่องจากว่าโรงงานปิด
แหมอยากให้ได้ฟังกันแล้วเกิน
ตอนตอนนี้โรงงานทอกระเบื้องปิดไปแล้ว
หืม
ครับว่าว่าไงครับพี่
โอ้โห
พี่แกขอหนักเลยนะ
นี่แฟนเพลง ขนานแท้ตามตามมาตั้งแต่
พี่ขอซะไอ้นี่หลุดเลย เนี่ย ที่วางโน้ตผมหลุดเลย
อ้าว backstage ช่วยหน่อยฮะ อะไรครับ
ฮะ น้องไม้ น้องน้องไม้วันนี้ไม่ให้มาครับ พอดี
เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงช่วงแข่ง
อ่าอ่าอ่าให้พักผ่อนให้พักผ่อนเพราะตอนนี้น้องไม้ไม่ค่อยได้พักผ่อนด้วย
ประกวดร้องเพลงนะฮะ ต้อง ซุ่มฝึกพักเสียงเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงอยากอยากชมก็ช่วงที่เขาประกวดร้องเพลงกันนะฮะช่วงขั้นรายการช่วงก่อนที่จะประกาศผลพรุ่งนี้จะได้ผู้เข้าแข่งขันเป็นคนที่สี่ แล้วก็จะเอามาชิงกันนะครับ ทั้งผู้ชนะและผู้แล้วก็รองแต่ละรอบนะครับเอามาชิงกันในวันที่ สิบสามนะครับ วันสงกรานต์เลย มารำลึกถึง เดือนเมษา
ว่า อ่าเดือนเมษาลำลึก
รำลึกกันอีกสักรอบ
นึกถึงเรื่องราวที่ผ่าน ที่เกิดขึ้นเมื่อสี่ปีที่แล้ว เราคือทหาร ของพระราชา เราคือผู้กล้า รักษาแผ่นดิน ถิ่นบ้านเกิดเมืองนอน เราเอื้ออาทรทั่วทุกท้องถิ่น เป็นทหารรักษาแผ่นดิน แม้ที่ทำกินคือทรัพย์สินของปวงประชา เป็นนักรบของพระราชา เราเป็นข้า เบื้องบาทยุคน เป็นนักรบแห่งประชาชน พร้อมอุทิศตน ให้คนทั้งโลกา ชาวราชภัฏ ขอยืนหยัดข้างพระราชา อีกแรงที่แข็งกล้า นำปรัชญา พัฒนาประเทศไทย ถิ่นบ้านเกิดเมืองนอนเราเอื้ออาทรทั่วทุกท้องถิ่น เป็นทหาร รักษาแผ่นดิน แม้ที่ทำกินคือทรัพย์สินของมวลประชา เป็นนักรบของพระราชา เราเป็นข้า เบื้องบาทยุคน เป็น นักรบแห่งประชาชน พร้อมอุทิศตน ให้คนทั้งโลกา ชาวราชภัฏ ขอยืนหยัด ข้างพระราชา อีกแรงที่แข็งกล้า นำปรัชญา พัฒนา ประเทศไทย เราคือทหาร ของพระราชา เราคือผู้กล้า รักษาแผ่นดิน เป็นนักรบของพระราชา เราเป็นข้า เบื้องบาทยุคน เป็น นักรบแห่งประชาชน พร้อมอุทิศตน ให้คนทั้งโลกา เราคือทหาร ของพระราชา เราคือผู้กล้า รักษาแผ่นดิน เป็นนักรบของพระราชา เราเป็นข้า เบื้องบาทยุคน เป็น นักรบแห่งประชาชนพร้อมอุทิศตน ให้คนทั้งโลกา ทหารของพระราชานะครับทหารของประชาชน รู้ว่าจะทำสิ่งใด ใช้ปัญญาในการขับเคลื่อน นะครับเราไม่ได้ใช้ กำลังแต่เพียงอย่างเดียว กำลังนั้นเป็นส่วนรองใช้ปัญญาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ อีกสักเพลงหนึ่ง
หืม
อะไรนะ มันจะเข้าทางกันเหรอ ผมว่าขอเพลงมันไม่ได้เข้าทางกันเลยอะ
<laughs> เดี๋ยวช่วงวันไหนสนุกสนานเดี๋ยวขอกันใหม่นะฮะเดี๋ยวเล่นให้ฟังวันนี้เรารำลึก เกี่ยวกับเดือนเมษากับบุควีรชนหลายท่านนะครับหรือว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องที่ได้ สูญเสียไปนะฮะเรียกว่าเขาเป็นญาติเรานะฮะ เป็นญาติพี่น้องของเรานะครับเพราะว่าทุกคนที่สละเลือดเนื้อก็เปรียบเหมือนญาติพี่น้องร่วมอุดมการณ์ของพวกเรา
คนที่ทำเพื่อแผ่นดินเพื่อประเทศชาติไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือประชาชน
ครับ ทุก
นะครับเขาก็คือคนของแผ่นดินนั่นเอง
ครับ
เหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมา บางคนอาจจะยังไม่รู้รู้สึกเพราะว่าไม่ใช่ญาติพี่น้องแต่ถ้าเป็นญาติพี่น้อง เรานึกถึงว่าถ้าเราเป็นญาติพี่น้องนะครับก็จะรู้ว่าการสูญเสียนั้นเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
บางครั้งเสาหลักของครอบครัวเสาหลักของบ้านเสาหลักแห่งจิตใจของลูกของเมียนะครับ ถ้ามีใครได้สูญเสียไปก็จะรู้นะครับว่า มันทุกข์ทรมานเพียงใดนะครับ กี่ซีเนี่ย ใครผู้เด็ดดอกไม้ ใครคือผู้ทำลาย ใครที่ยังสูญหาย ใครขายชาติของเมือง ใครคือผู้ทุกข์ทน หัวใจชนรุ่งเรือง ไปเถิดเจ้านกสีเหลือง ไปให้สะเทือนแผ่นดิน วีรชน คู่คน จาลือ บันทึกเรื่องราวโหดหิน เหตุการณ์เมษาธมิน ต้อง แด่ดิน เดือดเลือดกระสุนมา วีรชน ผู้คน จดจำ วีรกรรม ของผู้ ห้าวหาญ สืบทอดไว้เป็นตำนาน สืบสานแผ่นดินด้วยเลือดตน วีรชน ผู้คน จารึก บันทึกเรื่องราวโหดหิน เหตุการณ์เมษาทมิฬ ต้องแด่ดิน เดือดเลือดกระสุนมา วีรชนผู้คนจดจำ วีรกรรม ของผู้ห้าวหาญ สืบทอดไว้เป็นตำนาน สืบสานแผ่นดินด้วยเลือดตน หลับเถิดวีรชน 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 หลับลงตรงถนน ราชดำเนิ
หลับเถิดวีรชน
น
หลับเถิดวีรชน
หลับเถิดวีรชน หลับลงตรงถนน ราชดำเนิ
หลับเถิดวีรชน
น
หลับเถิดวีรชน
หลับเถิดวีรชน หลับลงตรงถนนราชดำเนิ
หลับเถิดวีรชน
น หลับเถิดวีรชน หลับเถิดวีรชน หลับลงตรงถนน ราชดำเนิ
หลับเถิดวีรชน
หลับเถิดวีรชน หลับลงตรงถนนราชดำเนิน หลับเถิดวีรชน หลับเถิดวีรชน หลับลงตรงถนน ราชดำเนิน
หลับเถิดวีรชน
หลับเถิดวีรชน หลับลงตรงถนน ราชดำเนิน หลับลงตรงถนน ราชดำเนิน